สวัสดีครับ เจอกันใน อี พี ที่สี่นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะทำการ ถัก คาดเอวแล้วก็ทำเป็น ชาย ผ้านะครับลงมา เพื่อที่จะปิดในส่วนนี้นะครับ ซึ่งจะมีการถัก ขึงเอวนะครับ ถักเป็นเส้นแบนก่อน เพื่อที่จะมาคาดตรงระหว่างช่วงเอว ของพญาครุฑนะครับ แล้วจะทำการเย็บเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับ ขั้นตอนก็คือผมได้นำเชือก สีดำเบอร์สามนะครับ มาทำเป็น เส้นแกน แล้วก็จะเอาเชือกสีเขียวเข้มนะครับ เบอร์สองแต่ว่าจะแยกออกเป็นสามเส้นนะครับ เอามาเส้นหนึ่ง แล้วก็เชือกไนล่อนนะครับ เชือกไนล่อนเบอร์หกนะครับ ผมใช้ ผมจะนิยมใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นเสาเย็บนะครับ คือไนล่อนเบอร์หกสีดำตัวนี้ ก็นำเชือกสีดำ เบอร์หกคือเชือกไนล่อน แล้วก็เชือกสีเขียว ที่เราแยกออกมาแล้ว ความยาวก็จะประมาณสักสี่สิบเซนนะครับ สี่สิบเซนเพื่อที่จะทำการถัก ที่เส้นแกนที่เราขึง คือในทางนี้ ทางนี้นะครับ ที่อยู่ข้างนอก คือจะออกไปข้างนอกตัวผมนี้ ผมจะผูกกับเสานะครับ จะผูกกับเสา ส่วนข้างในนี้ มาฝั่งนี้ผมจะผูกกับเอว คืออันนี้จะเป็นเส้น เป็นเส้นตรงอยู่นะครับ ตอนนี้ อ่า แล้วเราจะมาทำการถักเลยนะครับ ในการถักก็ขั้นตอนแรกก็คือมัดธรรมดานะครับ จะถัก จุดกลางนะครับ จุดกลางที่เหลือก็เผื่อไปประมาณสัก ข้างละสามสิบเซนหรือว่ายี่สิบเซนก็ได้ เพราะว่าเราจะเอาพื้นที่แค่นี้ประมาณนี้ นะครับ พอเรามัดธรรมดาเสร็จ เราจะเอาสีเขียวอยู่ตรงกลางนะครับ เราจะให้สีเขียวนี้มาเป็นเส้นอยู่ตรงกลาง เราจะให้สีดำนะ อยู่ ตรงขอบ เราต้องปัดสีเขียวก่อนนะครับ คือเอาสีเขียวมาทับเส้นแกนนะครับ แล้วเอาสีดำ ข้ามสีเขียวแล้วก็ ลอดข้างล่างเชือกแกนมา แล้วก็ใช้มือหยิบ ถ้าท่านไหนที่เคยถักสร้อยก็จะรู้ดีนะครับว่าลายนี้ก็ ถักไม่ยากนะครับ ส่วน ท่านที่ดูแล้วท่านยังไม่เคยทำนะครับ ท่านก็ ดูไว้นะครับ สเต็ปก็คือ สีเขียว เราจะปัดสีเขียวนะครับ ตลอด ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าสีเขียวอยู่ฝั่งซ้ายเราก็ปัดสีเขียวมาก่อน สีเขียวอยู่ฝั่งขวาเราก็ปัดสีเขียวเหมือนเดิม อยู่ในลวดลายเดียวนะครับ ถักไปเรื่อยๆนะครับแล้วสีเขียวจะอยู่จุดกลางเห็นไหมครับ อ่าแล้วเราก็ทำการถักเรื่อยๆครับจนให้ได้ความยาว ที่คิดว่าจะ พันรอบ เอวของพญาครุฑที่เราจะถัก ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถักเรื่อยๆนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ถักมา คิดว่า น่าจะได้ความยาว พอที่จะรอบเอวของพญาครุฑ เผื่อมาสักนิดนะครับเผื่อมาสักนิดเพื่อที่จะลนไฟแล้วก็ ลูดเข้าไป เพื่อที่จะเอาความถี่ของเสานะครับ ลนไฟ ให้เทียนเขาละลายสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการรีดเข้าไปลักษณะนี้นะครับรีดเข้ามา เสามันจะถี่ขึ้นนะครับ เชือกจะถี่ขึ้นครับ ขั้นตอนนี้จะละเอียดหน่อยนะครับ พอน่าจะได้รอบแล้วแล้วก็ตัด ให้เหลือประมาณมิลหนึ่งนะครับตรงตรงตรงปลายเพื่อที่จะเอา ไฟแช็ก นะครับ ลนปิด เงื่อนไว้ ผมก็เหลือประมาณนี้ครับเหลือ เหลือไว้ผูกประมาณนี้ ไม่ยาวนะครับ เอาไฟแช็กลนเลยนะครับลน ลนลนปลาย ทั้งสองฝั่ง ก็จะลมๆนิดนึง เพราะว่าอยู่ข้างนอก ต่อไปนะครับพอเราถักได้แล้วนะครับ จะทำการผูกนะครับ ฝั่งที่เราผูกนี้จะเป็นฝั่งที่อยู่ด้านหลังนะครับ สมมุติว่าเราจะให้ ฝั่งนี้นะครับ เป็นด้านหน้า ของพญาครุฑนะครับ เราก็จะผูกอีกฝั่งหนึ่งครับ ผูก ผูก ธรรมดานะครับผูกทบสองครั้งนะครับ ผูกเข้าไป พอผูกได้แล้วก็ขยับลงมาด้านล่างนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ผูกให้แน่นเลยครับพออยู่ด้านล่างแล้วดึงเชือกให้แน่นเลย เขาก็จะรัดอยู่ที่เอวนะครับของพญาครุฑ แล้วเราทำการเก็บ เก็บปลายเชือกนะครับ โดยการ ร้อยเข็ม เข้าไป แทง อยู่ระหว่างต้นขาของพญาครุฑนะครับ คือแทงเข้าไปเลยครับ ลักษณะนี้นะครับ แทงแล้วก็ แทงทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แทงเชือกทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็เอาไฟแช็กลน พอเราเก็บเงื่อนที่เรา ผูกไอ้มัดตรงนี้ไว้แล้วนะครับอันนี้คือด้านหลังของพญาครุฑนะครับ ส่วนตัวนี้คือด้านหน้าครับ แล้วทีนี้เราจะขึ้นเสาให้เขาก่อน โดยที่เราจะเอาส่วนที่เราถักเนี่ยครับเป็นเสา คือจุดนี้นะครับเดี๋ยวจะซูมเข้ามาใกล้ๆนิดนึง อ่า คือจุดนี้นะครับจุดสีดำๆเนี่ย ที่ที่เราถัก หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย คือจะทำการแทงเข็มเข้าไปจุดนี้นะครับแต่จะแทงด้านล่างนะครับจะแทงด้านล่าง ให้เราทำการ ร้อยเชือกนะครับร้อยเชือก คือเราจะเก็บ เงื่อนเชือกไว้ อยู่ที่ต้นขาของพญาครุฑนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่ละเอียดมากนะครับ คือเราจะต้องใช้ ความ ละเอียดนิดนึงเพราะว่าเราจะใช้ เสานะครับที่เราได้ถักไปแล้วเนี่ยทำการทำเป็นเสานะครับ ผมจะเอาเชือกไนล่อนเบอร์หกนะครับนำรอบหนึ่งก่อนนะครับ ให้ได้รอบหนึ่งแล้วเราจะ ตามด้วยเชือกเทียน ที่เราจะมาเล่นสีลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการถักให้ดูนะครับหลังจากที่ ร้อยเชือกเข้าเข็มแล้วก็เอาเชือกมาเก็บ ตรงนี้แล้วเราจะเริ่มนะครับเริ่มจากด้านหลังนะครับ อันนี้คือด้านหลังของพญาครุฑนะครับ เริ่มมาเริ่มมาแล้วก็มาจบที่ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ต้องค่อยๆประคองนะครับ ค่อยๆทำเสาไป เอาปลายเข็มนะครับ ค่อยๆแทงเข้าไปแล้วก็ ประคองทำเป็นเสา ใช้เทคนิคในการ ถักตะกรุดนะครับ ใช้เทคนิคในการเย็บล้วนๆเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเย็บในเทคนิคเดียวนะครับ ทั้งพญาครุฑ แต่จะแตกต่างอยู่ที่การขึ้นรูป นี่ผมถักมาได้รอบหนึ่งพอดีแล้วนะครับ พอผมถักมาได้รอบนะครับ ผมก็เลยทำการแทงเข็มนะครับ เข้าไปเก็บเงื่อนไว้นะครับ ส่วน เงื่อนที่เรา แทงเก็บไว้เราจะทำการตัดออกเลย ถักรอบเดียวก็พอนะครับ เชือกไนล่อน เสร็จแล้วเราจะตามด้วยเชือกเทียนนะครับ อ่าทีนี้จะเป็นขั้นตอนการเย็บ นะครับ เป็นขั้นตอนการเย็บ ซึ่งผมจะมีเชือกนะครับ เป็นเชือกเทียนเบอร์สองนะครับ เพื่อที่จะทำการเย็บ ผมจะเริ่มเย็บจากสี สีดำเม็ดมะขามก่อนนะครับ ค่อยๆเรียงโทนมา ทำการร้อยเข็มเลยนะครับ ความยาวก็ไม่ถึงเมตรนะครับ ไม่ไม่ยาวมาก จะเย็บจากด้านหลังนะครับ ไปด้านหน้าเหมือนเดิม นะครับ คือจะเย็บตั้งแต่จุดนี้ ค่อยๆเวียนมา เวียนมามาจบตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเย็บ เราทำการ ซ่อนเงื่อนก่อนนะครับ คือจะแทง เข็ม ลักษณะนี้นะครับ แทงเข็มแล้วให้เหลือประมาณสักสอง สองมิลนะครับ แล้วก็ลนเทียน เอาไฟแช็กลนปลายแล้วก็แปะไว้ จุดไหนก็ได้นะครับ ต้องต้องเริ่มอย่างนี้ทุกเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเส้น เส้นเส้นแรกเส้นเดียวนะครับ คือให้เราแทงจุดไหนก็ได้ในช่วงที่เราจะถักปิดตรงขาพญาครุฑ แทงตรงนี้ก็ได้ จุดนี้ก็ได้ ก่อนที่เราจะเริ่มเสานะครับ ให้เราแทงแล้วก็ให้ทะลุออกมาแล้วก็ให้อยู่ในลักษณะนี้ เพื่อที่จะเอาส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนเย็บ แล้วส่วนนี้เราก็เก็บงานไปปิดไป คือปิดเงื่อนไม่ไม่ไม่ให้เห็นเลย แล้วก็ ทำการเย็บรอบไป ใช้เทคนิคในการเย็บตะกรุด เหมือนเดิม เย็บไปตามเสา ที่เราขึ้นไว้นะครับ เย็บไปตามเสาให้รอบ เอาเส้นละรอบก็พอนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเย็บไป ปิดไว้นะครับ ก็แทงไปตามเสาเลยครับ เพราะว่า เราได้ขึ้นเสาไว้แล้ว เชือกเบอร์สองไม่ต้องแยกนะครับ เอาเชือกเต็มๆเลย อาจจะมี ไขเทียนนะครับ แล้วก็เอาออก พอถักมาได้รอบแล้วนะครับ ให้ทำการเก็บเงื่อนเลยนะครับ คือ ผมจะแทงขึ้นมาลักษณะนี้แล้วกัน แทงขึ้นมา อ่า ประมาณนี้ คือ คือจุดนี้นะครับ จุดที่เราจะเอา ส่วนตัวนี้เราจะตัดออกนะครับ ใช้ไฟแช็กลน ลักษณะนี้นะครับ จะทำลักษณะนี้นะครับ ทุกๆสีนะครับ คือเวลาเริ่มเราก็จะแทงเข็มเข้าไปเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการเย็บ พอเย็บได้รอบหนึ่งเสร็จเราก็จะปิดเงื่อนลักษณะนี้ แล้วขึ้นสีใหม่นะครับ แล้วก็ถักให้รอบเหมือนเดิม คือในการขึ้นสีแต่ละเส้นนะครับ จะทำเทคนิคเดียวกันนะครับ คือ ต้องร้อยเข็ม มาแล้วก็ลนเทียนปิดตรงนี้ แล้วเวลาเราจะจบใช่ไหมครับ เราจะถักมาค่อยๆถักมานะครับ ถักมาถักมาถักมาจนรอบนะครับ ตอนจบก็คือจะมาเย็บฝั่งนี้นะครับ เย็บฝั่งนี้ขึ้นไปแล้วก็ลนปิด เงื่อนนะครับ สีสันนะครับ เราจะเลือกใช้สีอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ จินตนาการของเราจะลงสีไปนะครับ แต่เราจะใช้เทคนิคที่ ผมได้เย็บ ให้ดูนี้นะครับ เป็น เป็นหลัก ส่วนสีเราสามารถไปปรับแต่งเพิ่มทีหลังได้นะครับ ว่าเราอยากจะให้พญาครุฑของเรามีสีสันแบบไหน ก็เลือกเอานะครับ ผมจะจบด้วยไหมทองนะครับ ในการถักชายผ้านะครับ ของพญาครุฑ ถักเย็บไปตามเสาเลยนะครับ
ไก่น้อยหลบเด้อ
ไหมทองนะครับ ผมจะจบที่รอบหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้เวลาเราจะจบนะครับ เราจะใช้เทคนิคในการเหมือนถักตะกรุดนะครับ แทงจากด้านในออกด้านนอกนะครับ ให้แทงจากด้านในออกด้านนอกนะครับ คือปกติเราจะเย็บ ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะแทงลักษณะนี้นะครับ ไม่ไม่ต้อง ไขว้เชือกนะครับ ให้แทงอย่างเดียวครับ แทงเข้าไปในช่องว่างระหว่างเสานะครับ คือตรงนี้นะครับ แต่ละเสาที่เราถักนะครับ
เออเก่งเนาะฉลาดอีก มา เอ้ยฉลาดจังเลยอ่ะเลี้ยวเลี้ยว
แทงมาได้ระยะหนึ่งนะครับ ให้เราทำการดึงนิดนึง ลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ ชายของเรามีความตึงสวยนะครับ ให้รอบเลยนะครับ แทงมาจนรอบ ถึงถึงจุดนี้นะครับ แทงมาได้ระยะหนึ่งให้ดึงอย่างที่ผมดึงให้ดูนะครับ แทงมาได้ประมาณนี้ก็ดึง แทงมาได้ประมาณนี้ก็ดึงนะครับ
เอ้า ทำไมลงมาอีกนิดนึง ลง เออ
พอเราแทงมาได้รอบแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการประสานนะครับ เอาไหมทองนะครับ ถักระหว่างสองฝั่งนี้ไขว้หากันนะครับ เพื่อที่จะปิดชายผ้านะครับ มาฝั่งนี้แล้วก็ ข้ามห่วงมาเลยครับ ข้ามห่วงข้างล่างนี้นะครับ
เก่งแท้เนาะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คือสลับกลับไปกลับมานะครับ เพื่อที่จะดึงให้ชาย ของเขาเข้าหากันนะครับ ปิดจุดนี้นะครับ แล้วเวลาเรามองในแนวตรงก็จะได้สวยนะครับ
จะไปนอนนอนไม่พอค่ะ ไก่ไปนอนเลย
ลูกชายก็อยากจะเล่นด้วยนะครับ
เขาทำคลิปอยู่ ลูกค้าอยู่
อ่าโอเคพอเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการตัดได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ระวังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเปลวไฟนะครับจะไป
พ่อครับ
ติดไอ้ไหมทองนะครับ
พ่อ
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งอะไรลูก
ไก่กัน
ไก่อะไรลูก
โอเคมา
แล้วก็ลนเทียนเลยนะครับ ปล่อยมันลูกไม่ต้องไปทำมันครับ ให้ระวังเปลวไฟนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปลายของ ไหมทอง มีเศษปลายของไหมทอง ใช้ไฟแช็ก นะครับลน ปิดเข้าไป
อันนี้มันมีมดเลยมาดู มันมีมดเลยเห็นไหมลูก ไม่เป็นไรหรอกเก็บ เอารถคิวออกมาไปใส่รองเท้ามาเดี๋ยวแม่คิวออกมาใส่รองเท้าไป
โอเคนะครับ แล้วเราก็แต่งนิดนึงเอากรรไกรแต่งนิดนึงนะครับประคอง จุดไหนที่มันนูนๆนะครับมันไม่เรียบ ใช้กรรไกรนะครับแต่ง ตรงขาตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันห่างไปเราก็ใช้นิ้วของเรากดเข้าไปอีกก็ได้นะครับ แต่งให้พอสวยนะครับ แล้วอย่าเพิ่งใช้ไฟแช็กมาลนเทียนนะครับให้ปล่อยไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน คลิปวิดีโอหน้านะครับ อี พี ที่ห้ามั้งเราจะมาเจอกัน เดี๋ยวจะมีการขึ้นในส่วนของหน้าอกนะครับเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เสร็จลงเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใน คลิปวิดีโอหน้าใน อี พี ที่ห้านะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ